เมื่อวันพระที่ผ่านมาวัดพระธรรมกายอิบาราขิประเทศญี่ปุ่น ได้จัดพิธีบุพเปตพลี เพื่ออุทิศบุญให้แก่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว โดยภายในงานคณะสงฆ์นำบูชาพระรัตนตรัย อาราธนาศีล อาราธนาธรรม ก่อนที่คณะสงฆ์จะได้สวดพระพุทธมนต์บทธรรมนิยาม พร้อมกันนี้สาธุชนก็ได้ทอดผ้าบังสุกุล ถวายเครื่องไทยธรรม และถวายกองบุญต่างๆแด่คณะสงฆ์ จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายมาตกาภัตตาหาร นอกจากนี้ยังได้รับฟังธรรมะอันทรงคุณค่าจากพระอาจารย์ เพื่อเป็นขวัญและก็กำลังใจในการสร้างบุญสร้างบารมี พร้อมทั้งได้ร่วมกันนั่งสมาธิ กลั่นใจให้ผ่องใส และอุทิศบุญกุศล ให้แก่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปสู่สัมปรายภพ สำหรับพิธีบุพเปตพลีที่จัดขึ้นในครั้งนี้ นอกจากจะเป็นการสั่งสมบุญให้แก่ตนเองแล้ว ยังเป็นยังถือได้ว่าเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญู ระลึกถึงผู้มีพระคุณ หมู่ญาติ บุคคลอันเป็นที่รัก รวมถึงครูบาอาจารย์ที่ละจากโลกนี้ไปแล้ว โดยตั้งจิตอุทิศส่วนกุศล ด้วยอานุภาพแห่งพระรัตนตรัยอันไม่มีประมาณ และมหาปูชนียาจารย์ จะนำบุญนี้ไปให้ถึงแก่หมู่ญาติที่ล่วงลับ เพื่อให้พ้นจากความทุกข์ และมีความสุขในสัมปรายภพ อีกทั้งยังเป็นการสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาอีกด้วยค่ะ